ไป คนเล็กกินชื่ออะไร
แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยเอาไป
ชื่ออะไร
ฮะ
ลูกสาวอย่างนี้อ่ะ
ดีดี ดีดีอืม
ดีดิ
ดีดี กล้วยหักมุก
เคี้ยวพอดีที่มันอยู่บนนั้น
รอก่อนรอก่อน
นี่มันอยู่คนเดียวมั้ง
โนตอยู่ไง
ฮะ
โนตอ่ะ
ไอหยกมันไปกับป้ามาละมั้ง
ไปแล้วไป
ไปเปล่า ก็แล้วมันก็อยู่คนเดียว
อืม อืม
เอาขึ้นไปสองสามลูกไป
อืม
ไอ้น้องเงาก็ขึ้นไปเลย
รอ รอก่อน
เอาจานใส่ขึ้นไป
เออ
ยกไปให้มันกิน